โอ้โหโดนของครับโดนของโดนของครับยามเย็นครับปลาทอดใหญ่อีซกเอาแล้วแหกหมาแล้วอุ้ยเอ้ยเอ้ยโค้งซ้ายแล้วมันจะโค้งซ้ายแล้ว ปลาบ้าแน่นอนครับตัวนี้ครับ โอ้โหไปแล้วครับอยู่ข้างนอกครับ เอาโอ้โค้งขวาครับโค้งขวาครับโค้งกำครับตัวนี้โค้งกำ โดนเมื่อไหร่เก็บเสียละฮะ
NK Fishing Thailand
ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักตกปลาทุกๆท่านครับวันนี้ครับเป็นอีก อี พี หนึ่งครับที่ผม พาทุกท่านกลับมาชมบรรยากาศครับ บ่อตกปลาหมู่บ้านนะครับแม่ดอกไม้แดงครับอีกวันหนึ่งครับเป็นครั้งที่สามนะครับเป็นครั้งที่สามเพราะก่อนหน้านั้นเรามาอยู่สองครั้งนะครับสองครั้งแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจครับประทับใจเลยกลับมาอีกครั้งครับวันนี้นะครับ วันนี้ครับต่างจากวันนั้นที่มาคือน้ำขึ้นครับระดับน้ำขึ้นเยอะมากครับ นะดูครับระดับน้ำครับ ระดับน้ำขึ้นมาอีกประมาณน่าจะราวๆเมตรครับเมตรมีแน่นอนครับจากวันนั้นนะจากอาทิตย์ที่สองครับนะ แล้วก็คนก็เริ่มบางตาไปกว่าวันนั้นนะครับวันนั้นครับวันนี้นะวันนี้ครับเรามากับนางเอกครับนางเอกครับอีกหนึ่งคนนะครับโอ้โหโอเคครับวันนี้ครับ วันนี้เรามีเพื่อนร่วมชะตากรรมครับอีกหนึ่งคนนะครับ <laughs> ครับวันนี้ก็มาสองคนนะครับวันนี้ครับมาดูครับว่าวันนี้แม่ดอกไม้แดงครับจะเป็นยังไงนะครับก็บัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับตั้งแต่อาทิตย์แรกยันอาทิตย์ นี้นะครับก็เปิดเสาร์อาทิตย์นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้นะวันอาทิตย์วันนี้วันเสาร์นะวันอาทิตย์พรุ่งนี้จะเปิดไหมครับเพราะว่าเห็นประกาศอาทิตย์นี้ เหมือนจะหยุดหยุดยังไงก็ไม่รู้นะครับเพราะเมื่อกี้ได้ยินแววๆนะต้องตามข่าวอีกทีนะก็ ก็ วันนี้ครับก็เรามาชมบรรยากาศครับว่ามันจะเป็นยังไงครับวันนี้ครับอาการปลาเพราะว่าปลาน้ำมันขึ้นครับน้ำมันขึ้นแล้วก็ จะมีผลต่อปลาไหมแล้วก็อากาศครับสภาพอากาศครับเพื่อนๆครับนะดูสภาพอากาศครับนะนะ เหมือนเดิมครับช่วงนี้ครับเหมือนเดิมครับฝนตกแทบจะทุกวันครับที่นี่ครับแล้วน้ำขึ้นเยอะมากครับครับเรามาตามชมกันครับว่าวันนี้ครับ เราพอจะได้เยอะหรือเปล่าครับครับวันนี้ครับเดี๋ยวเริ่มตกกันเลยครับผมโอเคครับ โอเคครับลืมไปครับมีหลังจากที่ผมทำคลิปมาระยะหนึ่งนะครับก็มีเพื่อนๆน้าๆครับสอบถามมาว่าน้าๆตกแบบไหนนะครับที่ว่า เอ่อวิธีอ่าการตกของผมนะวันนี้นะครับวันนี้คลิปนี้นะครับผมจะตกแบบ หน้างอครับหน้างอตัว J สำหรับหมายนี้นะแต่ละหมายไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่แล้วแต่วัตถุประสงค์นะครับก็ ก็วันนี้ครับจะตกแบบ ตกแบบ ตัว J ครับตัว J ตัว J ครับหน้างอหรือว่าหน้างอนะครับหรือว่าเราเรียกกันว่าหน้างอครับก็เดี๋ยวลองมาชมกันครับว่าวันนี้ผลงานจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ครับเราได้นั่งโม่งใหม่นะครับ โม่งใหม่แต่ก่อนเรานั่งโม่งโม่งนู้นนะครับโม่งนู้นนะครับแต่วันนี้ครับวันนี้เราเปลี่ยนนะเรามาไม่ทันนะครับ เราก็มานั่งอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งตรงข้ามนะครับวันนี้ครับก็ลองมาลุ้นกันครับสำหรับโม่งใหม่วันนี้จะเป็นยังไงครับผมโอเคครับผม ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ครับ สถานการณ์ครับ เงียบครับตอนนี้ตกมาได้เกือบชั่วโมงครับตอนนี้ครับเราดึงระยะครับ เจ็ดจุดสอง ครับเจ็ดสอง เจ็ดสอง ครับผมเจ็ดสองครับเปลี่ยนระยะนะครับตอนนี้ก็ลองดูครับว่าปลามาเช็คปลาอยู่ข้างนอกมันจะมีตัวไหมครับ ก็ลองเช็คดูก่อนนะว่า ระยะไกลออกไปปลามันจะมีตัวไหม เพราะว่าเป้าหมายเรายังคงเป็นปลาพวกปลาบ้าครับปลาบ้าปลายี่สกนะ ก็ ก็เป้าหมายเราหลักคือปลาใหญ่นะก็เดี๋ยวลองดูครับว่าข้างนอกมันจะมีตัวไหมครับลองพลิกแพลงดูครับ ตอนนี้เอ่อฟ้าเริ่มสว่างมาบ้างแล้วนะครับก็หลังจากตกไปประมาณ หนึ่งชั่วโมงครับหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็เกือบแปดโมงครับก็ ฟ้าก็เริ่มเปิดมาบ้างครับเดี๋ยวก็ ลองดูนะครับว่ามันจะมีอาการกันไหม โอเคครับผมแต่วันนี้ครับดูทรงละฝืดแน่นอนครับ ครับผม ตัวแรกครับจมครับโดนครับปลาตะเพียนครับ มาแล้วครับตัวแรกครับ ระยะไกลครับ โอ้ไม่ต้องนี่ก็ได้ครับ โอเคครับผม ตัวแรกครับ เป็นปลาตะเพียนครับผมมาละ โอ้โหโดนครับเพื่อน โอ้โหอะไรครับโอ้โหอะไรครับโดนครับมาแล้วครับโอ้โห โอ้โหตะเพียนครับ เป็นตะเพียนครับยังคงเป็นตะเพียนครับ ยังคงเป็นตะเพียนอยู่ครับตะเพียนเริ่มครับ ตะเพียนเริ่มแล้วครับ ตะเพียนเริ่มแล้วครับยังคงเป็นตะเพียนอยู่ครับ โอ้โหกลืน ในคอครับ โอ้โห ในคอครับผม โอ้โห ปิดกล้องกำเดียวมาทันทีเลยเว้ย ก็นั่นนะ ตัวที่สามครับปลาหมอครับเพื่อนๆ นอกอยู่นอกอยู่ โอเคครับผม จมรอบที่สี่ครับ จมตัวที่สี่ครับ ทุ่นจมตัวที่สี่ครับ นานนานทีจะจมทีครับเพื่อนๆ โอ้โหยังคงเป็นตะเพียนครับตะเพียนขาวครับเพื่อน ไซส์โอเคครับ จัดไปอีกหนึ่งแต้มครับ นานที ครับเพื่อนๆครับ กินใกล้ๆเลยครับปลาอะไรไม่รู้ครับเราออกไปตกไกลครับ <laughs> เออกินใกล้ครับนนจันหรือเปล่า นนจันหรือปลาบ้า เอกคุณสัง เอกคุณสัง ไม่ชอบอย่างไรสามหกก็ได้ สามเก้าโอ้โหปลาบ้าก็ปลานนจันเนี่ย เออ อ๋อ
ใช่
ฮะ
ไป วักโดนมันกัน แล้วแต่ว่า
ปลานนจันเหรอ
ตะเพียน
โอ้ตะเพียนแต่ไปว่าโดนมัน
รถรถจัน
นนจันอ๋อเนี่ยนนจันครับนนจันครับผม
วักโดนมันเพิ่งว่ามันมาเฮง
อ๋อโอเคครับ น้าเอกครับเอาอะไรใส่ครับทำไมครับ โอ้โห กินขนมปังเหรอ ถึงว่าเขามันไม่ค่อยอ้วนนะมันเป็นปลานิลกินขนมปังอะ มันมีแต่คาร์โบครับมันไม่มีโปรตีนครับ โอ้ โอ้โห เป็นปลานิลครับผม สายหัวครับ มันตุ้ยนี่พอดีเนาะใช่นะแต่มันแบบตุ้ยค่อยตัวเนาะ อ๋อ โอเคครับผม เอาครับเอาเยอะครับเดี๋ยวจมครับจมอีกดอกครับมาแล้วครับ โอ้โหยังคงเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผม โอ้โห ยังไม่เปลี่ยนแปลงครับ ขยันเหลือเกินครับดีครับดีกว่าไม่มีอาการครับวันนี้ครับ เอาครับเริ่มใสสวยขึ้นมาครับเพื่อนๆ ต่อไปครับน่าเริ่มใสสวยขึ้นมาแล้วครับ สวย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 ไซส์นี้ถือว่าโอเคอยู่ครับ ผม อ่ะ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ครับ ใกล้จะสิบโมงแล้วครับโอ้โห ทุ่นนี่ กว่าจะมีอาการแต่ละดอกเนี่ยโอ้โหบอกเลย เหนื่อยมากครับวันนี้ครับก็นานๆนานๆจะจมทีครับ จมทีนึงก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกตะเพียนครับตะเพียน ตะเพียนครับเรายังไม่เจอพวกปลาบ้าปลาบ้าหรือยี่สกนะวันนี้ ดีเรามานั่งแถวโมงใหม่นะครับก็วันนี้สถานการณ์ เช้าๆครับโดยรวมสิบโมงครับของบ่อแล้วก็ ผมถือว่าขึ้นหางตัวมากนะครับก็นานๆจะกินทีนึงครับ ปลาใหญ่จะกินทีนึงปลายี่สกเห็นขึ้นประมาณ สองสามตัวครับตอนนี้ครับเท่าที่เห็นนะ สองสามตัวครับโดนหน้าดินตัวหนึ่ง โดนหลิวตัวหนึ่งโม่งเก่าเราครับโดนหลิวตัวหนึ่ง ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะแล้วก็หน้าดินเมื่อกี้โดดเลยทุ่มตัวหนึ่งครับ แล้วก็ปลาบ้าครับเพื่อนๆดูครับนี่เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเห็นไหมน้ำหางอะ คลื่นน้ำหางนะ เห็นไหม มันไปลอยอยู่ตรงกลางครับตอนนี้ มันยังรออยู่ตรงกลางอยู่เลยครับมัน มันยังไม่ค่อยกินครับหรือว่ามันฉลาดมันรู้แล้วไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่ามันจะรู้หรือเปล่านะ ว่ามันฉลาดหรือเปล่า มันเริ่มจะเคี่ยวแล้ว ในทรงแล้วเรายังไม่เจอครับปลาใหญ่สักตัวนะวันนี้หวังว่านะ คาดหวังไว้ครับว่าจะเจอสักตัวนะฮะ แล้วใหญ่ๆนะฮะ ไซส์สะเทือนข้อนะครับ อยากเจอสักตัวนะครับแต่โอ้โหบอกเลยอาการนี่ โคตรช้า นานๆจะไหลทีนึงฮะ แต่ไหลหนึ่งก็เป็นตัวนะครับไหลหนึ่งก็เป็นตัวส่วนมากมันเป็นปลาตะเพียนนะตะเพียน ได้ตะเพียนมานี่ประมาณสี่ตัวครับ ได้ปลาหมอมาตัวหนึ่งครับ ตอนนี้ไหลไปห้าห้าดอกครับ ได้ปลาห้าตัวครับ ตะเพียนสี่หมอหนึ่งครับครับตามชมกันต่อไปครับผมเราก็ยังไม่รู้ครับว่าอนาคตมันเป็นยังไงนะครับ มันอาจจะฟลุกก็ได้ครับมันอาจจะฟลุกเหมือนครั้งที่แล้วก็ได้ไม่รู้นะ แต่ดูครับปลาครับมันมามันมานะปลามันมาครับแต่มัน มันเหมือนมันไม่ค่อยเอาครับมันเป็นปลาพวกปลาตะเพียนนะมันมีคลื่นใหญ่ๆนะครับเพื่อน มีคลื่นใหญ่ๆเข้ามาด้วยนะ แต่มันยังไม่เอาครับมันเหมือนผมไม่รู้ว่ามันเคี่ยวหรือเปล่าหรือว่าอากาศนะแต่ผมว่าสำหรับถ้าจะห้าอากาศผมว่ามัน มันมันน่าจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ สำหรับปลาแบบนี้นะเพราะว่าปลามันอยู่ที่บ่อประจำอยู่แล้ว เดี๋ยวติดตาม ชมกันต่อไปครับ โอ้ นี่ก็มันค่อนข้างจะระแวงเลย โอ้โห อ่ามันเป็นมูอยู่หนองเนี่ยมันหลานกินแต่เลย เออลองมันลงอ่ะมันเป็นมูม่วงม่วงอ่ะมันก็ตื่นขนาดอาล่าขนาดเลย โอ้ โอ้สู้เฮ้ยสู้เฮ้ยอย่างวะ โอ้โอ้ โอ้แม่นะตะเพียนนะโอ้สู้เฮ้ย สู้เฮ้ย โอ้ยย่ายายเว้ยยายเว้ย อืม โอ้สวยสวยสวย เออ โอ้ย แต่ละดอก โอ้โหเพื่อนสายสวยอีกตัวครับอือ ไข่อีกครับตัวนี้ไข่อีกแล้วครับเมื่อกี้หลังจากที่ได้มาตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ไข่นะตัวนี้ก็ไข่ครับ เขียวผม แต่โล่งๆอ่ะตื้นๆเนี่ยโล่งๆเนี่ยโอ้มันอยาก ถึงมันเข้ามาเปอร์เซ็นต์กลิ่นมันมันน่าจะหุ่ง อืม โดน ตายแล้ว โดน อย่างนี้สิ การรอคอย บอกว่าวิ่งเว้ยวิ่งเว้ย โอ้โอ้โอ้วิ่งเว้ยโอ้โอ้วิ่งเว้ยปลาบ้ากันเนี่ย ปลาบ้าอะ โอ้ยยา มาแล้วครับผม อืม โอ้ยโอ้ย ปลาบ้าตัวที่สองครับเพื่อนๆ มาแล้วครับนี่เห็นไหมครับ อุ้ยยา เออ เออดีไปเข้าต่อเว้ย เดี๋ยวก่อน เรียบร้อยโอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โห เก่งจริงๆครับตัวนี้ โซ่ มาแล้วครับ signature ตัวที่สองครับ ยึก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 จะจมจะจมทอนปื้อเลยออกก็ไม่ได้ โอ้โหครับตอนนี้ครับ ตัวที่สองครับของปลาบ้าของเราครับมาแล้วครับอืม เต็มปากครับผมไม่รอดครับผมนี่ครับ signature ครับ โอเคครับผม ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ครับ เที่ยงครึ่งครับ เราเพิ่งโดนปลาบ้าตัวที่สองไปเมื่อกี้นะแซมบ้านะครับ signature ของที่นี่นะ ก็โดนไปอีกตัวนึงครับเป็นตัวที่สองของวันนี้นะโอ้โหวันนี้ครับ อาการทุ่นนี่โคตรฝืดเลยครับบอกเลยว่าโคตรฝืดแล้วก็จับอาการทุ่นนี่ แทบจะไม่ได้ครับเพื่อนๆโอ้โห วันนี้ครับเหนื่อยเอาเรื่องครับเดี๋ยว ถ้าอาการทุ่นไม่ค่อยมีก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่ ติดตามช่องนะครับก็วันนี้จะพยายามให้ถึงที่สุดครับ นานๆมันจะมีอาการทีนึงครับอาการทุ่นนะ เดี๋ยวก็จะพยายามนะพยายามเก็บอาการทุ่นให้ได้มากที่สุดนะ <laughs> โอเคครับผม นี่นะเหมือนเมื่อไหร่เก็บเสียอะฮะ โอ้ปลาโดนได้ไดเนี่ย โอ้เป็นปลายังนะปลาตามทรายเนอะ โอ้เพื่อน โอ้โห โดนครับโดนครับ โดนครับเพื่อนๆยุ่งแล้วครับยุ่งแล้วครับเหมาแล้วมันจะโค้งซ้ายแล้วมันจะโค้งซ้ายแล้ว ปลาบ้าแน่นอนครับตัวนี้ครับ โอ้โหไปแล้วครับอยู่ข้างนอกครับ เอาโอ้โค้งขวาครับโค้งขวาครับโค้งกำครับตัวนี้โค้งกำ อืมโค้งขวามาโอ้ รูดว่ะ รูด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  โอ้ปูดรูดรูดเนี่ยไหนเนาะรูดเนี่ยนะ รูด โอ้ผมไม่เอาไข่โดนเยื่อปากมันอะ รูดเนี่ย งัดแบบจะเฮงนะ รูดป่าบ้า เออป่าบ้าเลย โอ้ยแม่นกาให้เฮงนี่มันมีกับป่าบ้ากะมันไม่ใช่ป่าอื่นอย่าง เออบ่ถึงบ่ถึงอีโซ่บ่ถึงเพราะว่ามันบ่เฮงขนาดนั้น ครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้ครับโดนปลาบ้าครับ หลุดครับอืมเยอะแล้วหลุดโอ้ไม่น่านะครับกว่าจะจมแต่ละดอกครับ มาดูนะนะครับนะนะเขาเยอะปลานวลจันทร์ครับผม ครับตอนนี้ครับตอนนี้ สามโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ สามโมงสี่สิบห้านาทีนะครับโอ้โห ภาคบ่ายครับ เพิ่งได้เยอะเมื่อกี้ตัวนึงครับหลุดครับ โอ้โหเสียดายมากเลยครับเป็นปลาบ้าก็เห็นแล้วครับมาขึ้นน้ำเมื่อกี้ครับ อืม มาดูนะนะครับเดี๋ยวปลานวลจันทร์ครับ โอ้โห ใช่ไหมปลานวลจันทร์ปลานวลจันทร์แต่ปะ อุ้ยนวลจันทร์ครับนวลจันทร์แต่เลยนวลจันทร์ โอ้ นวลจันทร์ครับ นวลจันทร์มาเข้าใกล้นะครับนวลจันทร์ปลานิลครับมันจะเข้าใกล้นะครับเพื่อน นวลจันทร์ปลานิลครับนาเอครับนาเอครับโอ้โหนาเอครับยังเพ่งเล็งอยู่ครับ สุดว่าเอาไงดีครับ โอ้ทุนยังคือบอดีขึ้น
สามร้อยอ่ะ
อ๋อ โอ้โหตัวนี้ครับ โอ้โหมาแล้วครับนวลจันทร์ครับ อืม นวลจันทร์มันจะเข้าน้ำตื้นนะครับเพื่อน นวลจันทร์ก็ไซส์ประมาณ สองตัวโลกว่านะครับ นะครับ นะครับอืม นะครับ เอ้ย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 โอ้โห เรียบร้อยครับผมเนี่ยครับ นวลจันทร์ครับไซส์ประมาณสองตัว โลกว่าๆนะครับก็ ใกล้นี่มันจะเป็นปลานิลกับปลานวลจันทร์นะครับที่มันจะเข้าดีหน่อยฮะ ส่วนเราครับหวังบอสครับต้องอยู่ข้างนอกครับ ตามชมกันต่อไปครับวันนี้นี่อะไรก็ไม่ค่อยเป็นใจครับ วันนี้ครับพลาดตัวแรกนะครับวันนี้ครับที่ที่เยอะหลุดเมื่อกี้นะครับตัวแรกเลยครับ ที่เยอะแล้วหลุดครับ ไม่น่าแล้วครับปลาใหญ่ด้วย สู้กันต่อไป โอเค ก็ที่แต่ละเออ ปล่อยป่าไม้เนี่ยคือปล่อยข้างเนี่ยกับข้างที่อ่ะ โดนโอ้ จมจังไงมั้ง โอ้เออปล่อยป่าไม้นี่ปล่อยละ อืมโดน โอ้ว่าละ มันเออ มันยิ่งยากยิ่งยากเนี่ยว่าละ
อ่าถูกต้อง
เออ ฮะมันต้องใช้วิธีนี้เอาแน่เนาะ ว่าละมันยิ่งยิ่งยิ่งมันเหมือนเจ็บป่าต่ำอันนั้นเรามันต้องป่าลุ่มแล้ว เอ๊ะตายละ
หัวไปสั่นเป็นเรียบไง
ครับเพื่อนๆครับปลานิล เนี่ยครับปลานิลของที่นี่นะฮะ เนี่ยครับปลานิลที่นี่นะฮะเนี่ย นี่แหละปลานิลของที่นี่ ว่าละมันเงี้ยงยอกเงี้ยงยอกนะ โอ้โหโดนของครับโดนของโดนของครับยามเย็นครับปลาทอดใหญ่อีซกเอาแล้วแหกหมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยวันค่ำมาโดน พอก็เสียพอก็ พอก็เสียพอก็ ยาวอยู่ก็เสียบยาวอยู่ก็ฮะ ฮะ อีซกแน่นอนตัวตะกี้นะตัวใหญ่แน่นอน
ข้ามมันนี้ได้นะก้า
เออปล่อยปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปยาวๆก่อน ปล่อยไปก่อน โอเคปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนตะวัน เดี๋ยวหาวิธีก่อน หาวิธีก่อน หาที่ก่อน หาที่ก่อนมาเป็นน้ำเป็นน้ำเป็นน้ำ โอ้เสียงขนาดเอามาหลายเพศเสียงขนาดมันมันยังว่าเนาะมันข้ามได้เนาะ
มาติ๊กติ๊กรุดแล้วก็
บารูดบารูดอยู่หันนะมันดึงหน่อยเตะคือคือมันพอละพอละเออนะก่อยๆดึงอ่ะมันอยู่หันนะมันย้อนมันย้อน
ฮะ
ฮะ
รุดแล้ว
บารูด
กูน่ะ มาลุยๆแล้วเนี่ย
บารูดบารูด กะ
มาสู่ลุยๆ
เออเฮ้ย ปูดกี้
รุดแล้ว
ปูดเต้ว่ะโอ้ ตัวที่ขึ้นนี่ตะกี้เลยนะเนี่ย โอ้
พุดลุพุดเลยอ่ะ
ปูชิงอ่ะ โอ้ตัวเบลมเล่นหัว ยามเย็นครับผม โอ้โห นวลจันทร์นะครับยามเย็นครับ นวลจันทร์ก็เข้าดีนะครับนวลจันทร์ครับ นวลจันทร์ก็เข้าดีนะครับเย็นเย็นมาครับปลานวลจันทร์ชอบเข้านะครับ อือหือ โอ้พอได้นะเนี่ยครับ โอ้โห ครับ ส่วนเราก็ตอนนี้เก็บของครับเนาะเก็บของเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานวันนี้ครับก็ โอเคครับผมตามนั้น <laughs> โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้หกโมงเย็นแล้วครับเก็บของครับมาชมชมผลงานครับวันนี้ครับโอ้โห อายเหนื่อยเหลือเกินครับแต่ก็ยังพอได้เยอะครับ โอ้โห เป้าหมายครับสองตัวครับปลาบ้าครับนี่ครับอืมนี่ครับ นี่ครับโอ้โห ผมปลาบ้าครับสองตัวครับผมนี่ ครับ ปลาบ้า สองตัวครับผมกับขนมปังปันสด เอ็น เค ครับ ได้ปลาได้ปลาตะเพียนไข่มาสองตัวครับเนี่ย พอได้ลาบครับผม โอเคครับผม ครับวันนี้ครับผม ก็ผลงานก็ประมาณนี้ครับปลาตะเพียนนะ ปลาตะเพียนขาวปลาบ้าครับ แล้วก็ ขนมปังปลาสด เอ็น เค ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับผม โอเคครับผม สุดยอด ปลาบ้า ครับเพื่อนๆครับก็มาถึงครับช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับเหมือนเดิมครับวันนี้ถ้าเรามีเวลานะเราจะมาพูดคุยกันอีกสักเล็กน้อยครับสำหรับการตกปลาในวันนี้ครับผมก็วันนี้นะครับก็บ่อ แม่ดอกแดงนะครับเป็นครั้งที่สามของผมนะครับวันนี้ครับผมมาซ้ำรอบที่สามนะครับก็สองรอบแรกก็ได้ปลาเยอะอยู่ครับแต่วันนี้ครับพอดีเรามาเรามาแล้วก็เราไม่ได้นั่งม่วงเดิมครับก็ธรรมดาเนาะก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันนั่งบ้างครับก็ เออเราไปนั่งม่วงใหม่นะม่วงใหม่แล้วก็ ก็อย่างที่เห็นครับน้ำมันขึ้นเนาะน้ำมันขึ้นแล้วก็ แล้วก็ ปลามันอย่างว่านะมันเป็นปลาน้ำห้านะครับมันเป็นปลาเปิดวันที่ห้าครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะเริ่มห่างตัวไปเนาะก็อย่างอย่างที่เห็นครับที่อย่างที่ตกครับก็นานๆมันก็จะมีอาการทีนึงแต่มีอาการทีนึงอ่ะก็ส่วนมากจะเป็นตัวครับเนาะแล้วก็ส่วน ส่วนเอ่อแม่ดอกแดงเนี่ยเขาเขาจะเปิดเปิดอาทิตย์หน้าเริ่มเริ่มเปิดอาทิตย์หน้าวันนี้วันนี้ผมมาวันเสาร์นะครับก็วันพรุ่งนี้รู้สึกว่าเป็นวันเป็น เป็นวันหยุดนะครับเขาปิดนะครับวันอาทิตย์เนี่ยพอดีคลิปนี้จะออกไปผมคงว่าผมคงผมผมคงพูดไม่ทันนะเนาะก็ปิดแล้วก็ไปเปิดวันเสาร์อาทิตย์ที่สามสี่นะก็เสาร์อาทิตย์หน้าอีกทีนึงนะครับก็วันนี้ครับ ก็ปลาใหญ่นะครับยังมีอีกเยอะนะครับมันมีเยอะแล้วก็ด้วยสภาพอากาศด้วยผมว่าสภาพอากาศด้วยมัน มัน มันไม่ค่อยจะดีแหละแต่มันพอดีมาออกแดดเริ่มมันมีแดดตอนประมาณบ่ายๆนะครับแล้วก็แดดสลับฝนสลับอะไรปนๆกันไปครับก็ช่วงนี้ก็อากาศมันไม่ค่อยดีนะก็ตกปลาก็ต้องทำใจหน่อยก็เป็นเรื่องธรรมดาครับปลาน้ำห้านะครับก็ได้พอได้เยอะครับมีหลุดครับมีหลุดบ้าง อ่าปลาปลาปลาบ้าครับหลุดไปหนึ่งตัวเนาะก็เสียดายเหมือนกันก็ตามนั้นครับก็มาตกปลาชิวๆวันนี้ก็คนไม่เยอะนะครับก็น่าจะประมาณ ห้าหกสิบ คนครับสำหรับบ่อ เอ่อแม่ดอกแดงนะครับก็อาทิตย์หน้าครับก็เสาร์อาทิตย์หน้าวันวันที่สามวันที่สี่นะครับเปิดอีกทีนะครับก็ใครสนใจก็มาได้ครับก็แต่อาทิตย์หน้าครับวันที่สามที่สี่นะรู้สึกว่าบัตรจะเหลือหนึ่งร้อยบาทนะครับ บัตรลงเหลือหนึ่งร้อยบาทแล้วครับก็ ถ้าผมมีโอกาสนะผมก็ผมคิดว่าผมยังอยากมานะเพราะว่า มียังมีปลาบ้าปลายี่สกใหญ่อยู่ครับ เหลืออยู่เยอะอยู่แต่มันค่อนข้างเคี่ยวเท่านั้นเองครับเนาะมันค่อนข้างเคี่ยวแต่ถามว่ามีปลา เหลืออยู่เยอะไหมผมตอบเลยว่าค่อนข้างเยอะครับค่อนข้างเยอะก็วันนี้ครับก็เอาบรรยากาศมาฝากเนาะก็ อาจจะโอ้โหเกือบเกือบจะไม่ได้อาการทุ่นแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันนานๆมันมันมีอาการทีนึงนะผมไม่ค่อยได้ถ่ายขนาดนั้นนะก็ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่เอ่อ รอดูอาการทุ่นนะครับก็ไม่เป็นไรครับคลิปหน้าครับคลิปหน้าว่ากันใหม่เนาะคลิปนี้ โอเคครับตามนี้ก็ ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมนะครับมาถึงหน้าตอนนี้นะครับก็ NK Fishing THAILAND นะครับก็ขอฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยนะครับใครที่ชอบก็ขอกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็วันนี้ครับถึงเวลาอันเป็นสมควรแล้วก็ขออนุญาตบายบายจากลากันตรงนี้ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
NK Fishing Thailand.